ค่ะไปดูในเรื่องของความมั่นคงทางทะเลกันบ้างนะคะในพื้นที่ของอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสค่ะ ที่ท่าเทียบเรือด่านพรมแดนตากใบนะคะพลเรือตรีสุรศักดิ์ประธานวรปัญญา รองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ทางของชาติทางทะเล หรือว่าศรชลนะคะได้นำส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ร่วมลาดตระเวนค่ะ เพื่อที่จะตรวจสอบภัยความมั่นคง แม่น้ำบางนารา ช่วงที่ไหลผ่านอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสและตามแนวชายฝั่งทะเลของอำเภอตากใบ ระหว่างวันที่ 24 ถึง 25 มีนาคมนี้ค่ะ โดยใช้เรือในการปฏิบัติการจำนวน 2 ลำ โดยพลเรือตรีสุรศักดิ์ประธานวรปัญญาเปิดเผยนะคะว่า ในการลงพื้นที่ลาดตระเวนครั้งนี้เพื่อแสดงกำลัง และตรวจสอบท่าเทียบเรือในแม่น้ำบางนารา และตรวจสอบการทำการประมงแบบผิดกฎหมาย ตามแนวชายฝั่งทะเลของอำเภอตากใบ อีกทั้งยังเป็นการป้องปรามการกระทำความผิดกฎหมาย ที่เกี่ยวข้องกับภัยคุกคามทั้ง 9 ด้านสำหรับการออกตรวจสอบภัยความมั่นคงในครั้งนี้ สถานการณ์ทุกอย่างค่ะ อยู่ในความเรียบร้อย